ครับ สวัสดีครับ เลิกงานแล้วครับ ดู โอ้ ตามตูดพี่ใหญ่มาเลย <laughs> ตามตูดพี่ใหญ่มาเลย <laughs> เลิกงานแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมได้อันนี้แล้ว วันอาทิตย์ครับ <laughs> ไปเบิ้ลใส่เขาอีก โอ้ยอย่างนี้ คนไหม พักผ่อนแล้วครับ ค่อยว่ากันใหม่ โอ้ย อย่างวะเนี่ย จอดตรงขี้ตมครับ เอาเอาหกล้อ <laughs> เฮ้ย ค่าสี่สิบบาท โอ้ เอาหาที่แย่เอาเลยครับ <coughs> โอ้ย ดูปิดตูดไว้อีก ดู จอดเอียงเลย เราขาวคนเล็ก เราขาวคนเล็ก พี่มาคืนไหม มานี่คืนไหม เฮ้ย อุ้ยโดนสายดิสายน้ำอ่ะ
มันมันรอดท่ออยู่ เอาตู้นี่
โอ้ เฮ้ย จอดตรงนู้นจอดตรงนู้น
ไม่ น้ำได้ยินหรอก นายยางอยู่ไหน อยู่หันละ
นู้นจอดตรงนู้นล้างได้ ไม่ล้างรถป่ะ
ไม่
ฮะ ไม่ล้าง
เก้า
<laughs> ล้างไว้เช้าแล้วน้องเขาบอก ชื่ออะไรนะ
ชิด
ชิด ไม่ชื่ออะไร โอ้ ควันถึงนี่เลยอ่ะไอร้อนอ่ะเนาะ ยิงไกลเลยเนาะ พักพัก <laughs> โอ้เร็วเลยพอขา มาแล้ว
ส่งเสบียง
เดี๋ยวไปจ่ายพี่
เนี่ยก็มีเย็นๆเลยเป็นบุญแล้วประจักษ์
เบียร์นะ เบียร์นะ เดี๋ยวก่อนจัดอันนี้ก่อน เฮ้ย
โก้โก้ ไปไหนแล้วไม่โคคันนั้นน่ะ นู่นนู่นนู่น
ดินเต็มเหมือนเดิมนะครับ ดู จารวีแลบดีมากเลย ดูครับ อัดทุกวันนะ ไม่อัดไม่ได้ครับ เพราะเราทำงานการนั้นนะ ดูครับโอ้ พรุ่งนี้ต้องล้างซะหน่อยแล้วครับ ฝนฝนวันเดียวรู้เรื่องเลย เจ็ดไหม เจ็ด เจ็ด จอดใหม่ก่อนครับ ฮะ นี่แหละก็บอกว่าคมรถเหล็ก <laughs> โอ้ย เราจะกลับ กลับบ้านก็ไกลนะกลับหรอก อยู่บ้านมีรถไหม
ไม่มี
รถเยอะไหมอยู่บ้าน ไม่รถแมคโครน่ะ
อ๋อคนขับอยู่นู่นน่ะ
อืมเยอะไหม
เยอะ
หรอ
สิบแปด
ขับมากี่ปีแล้วชิดขับมากี่ปีแล้ว
สองปี
สองปี
ครับ
โอ้สองปีก็เก่งแล้ว ขับรถเล็กนะครับ
แกไม่เคยขับอยู่ไทยเลย
ฮะ
ใช่
อะไรนะ
ไม่เคยขับอยู่ประเทศไทย
วะ
ครับ
ไม่เคยมานี่ เคยขับแต่นู่นเลย
ครับ
อยู่นู่นได้วันเท่าไหร่
ไม่แพงหรอกได้ไม่ไม่เออ
สี่ร้อยไหม
ไม่ เป็นเดือน
เขาจ้างเป็นเดือน
ครับ
เดือนละแปดพันถึงไหม
แค่นั้นแหละ
บ่
ครับ
อืม แต่อยู่นี่ได้ดีกว่าใช่ไหม อยู่นี่ได้ วันละหกร้อย
อ่า
วันละห้าร้อย
ห้าร้อย
เรามาอยู่ใหม่เนาะ
อยู่นี่ทำ อี โอ ครึ่งเดือน ก็
ได้เยอะเลยเนาะ
ได้หนึ่งหมื่น
อือ หวานเจี๊ยบ ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับ